สวัสดีจ้า วันนี้ยายตุ๋ยมาอีกแล้วจ้า เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ยายตุ๋ยมีอะไรมาให้ชมกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรง เอ่อ Air Zerogram เลยนะคะ Air Zerogram นี่ก็คือเป็นจดหมายทางอากาศนะคะ จดหมายทางอากาศที่สมัยก่อนนี้เวลาเราเขียนจดหมายส่งทางอากาศนี่เราจะใช้เป็น อย่างนี้นะคะ ซองจดหมายกระดาษจดหมายนี่จะบางเบานะคะ เขาจะพิมพ์ เป็นสแตมป์ไปในตัวเลยนะคะ อย่างสมมุติดูอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือกระดาษเขียนจดหมาย เขาจะเขียนจดหมายด้านในนี้เลยค่ะ เขียนเสร็จแล้วเขาก็พับ พับเป็นซองจดหมาย พับเป็นซองจดหมายไปเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ สแตมป์นี้เขาจะ พิมพ์ติดกับซองมาเลยนะคะ โดยกรมไปรษณีย์จะเป็นคนจัดทำสแตมป์ซองจดหมายอากาศอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดที่มีเป็น รูปสแตมป์ติดอยู่อย่างนี้ เราก็ไม่ต้องติดสแตมป์อีกนะคะ ส่วนอันไหนที่ไม่มีสแตมป์อย่างนี้เราก็ อย่างเงี้ยเราก็ต้องติดสแตมป์เองนะคะ ดูสแตมป์ดวงนี้เก่ามากเลย ราคาสิบสตางค์ ยายตุ๋ยก็มีอยู่หลายรูปแบบเหมือนกันนะคะ ดูใกล้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นจดหมาย ที่เอามีซองที่มีเอ่อสแตมป์ที่เก่ามากเลยค่ะ ดูนะคะ นี่ปีหนึ่งเก้าห้าสอง ดูสแตมป์ อันนี้ ก็แอร์เมล สแตมป์เก่ามากเลยค่ะ ยายตุ๋ยมีสแตมป์เก่าๆเอ่อสะสมเอาไว้ ด้วยความภาคภูมิใจที่ มีก็เลยเอา นำมาเสนอให้ดูนะคะ อันนี้เป็นสแตมป์ของรัชกาลที่แปดนะคะ ราคา สิบสตางค์ รัชกาลที่แปด ส่วนอันนี้เป็นสแตมป์ ชุดของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ อันนี้จัดทำขึ้นตอนที่พระองค์ท่าน ยี่สิบพรรษานะคะ สแตมป์ชุดนี้ราคาห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบสตางค์ห้าสิบสตางค์นะคะ สแตมป์เนื้อกระดาษนี่จะเป็นสักๆนะคะ เพราะเขาใช้ไอ้เยื่อไม้ไผ่ทำนะคะ กระดาษเยื่อไม้ไผ่ แล้วก็ ฟันเฟืองนี่จะดูไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ อาจจะ เหตุผลก็คือเครื่องจักรสมัยเก่านี่ก็คงจะยังไม่ทันสมัยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเอ่อสแตมป์ เอ่อทดสอบสถิติราชการนะคะ ในราชการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็ อันนี้ในราชการกรมตำรวจ อันนี้ราคาสองบาท ของยายตุ๋ยมีราคาสองบาทกับราคา ห้าสิบสตางค์ รู้สึกว่าจะมี สี่ราคาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะจากราคาสิบห้าสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ หนึ่งบาท สองบาท ห้า ห้าขนาดห้าราคา ประมาณนี้ละ เอ่ออันนี้ เอ วี ทู เอ วี ทู นี่ก็คือ ซองจดหมายสมัยเก่าเวลาเวลาเขาจะส่งจดหมายทางอากาศนะคะเวลาเขาจะเอ่อขนย้ายนี่เขาจะประทับประทับตา เอ วี ทู เขาจะทำเฉพาะไอ้ซองจดหมายที่อยู่ด้านบนนะคะเพราะว่าเวลาเขาส่งนี่เขาจะส่งเป็นมัดมัด เอ่อเฉพาะซองที่อยู่บนสุดเท่านั้นที่จะได้สแตมป์ เอ วี ทู นะคะ เอ วี ทู นี่ก็คือเขาจะเอ่อบอกบ่งบอกสัญลักษณ์ของ เอ่อหลักเอ่อจำนวนซองจดหมายแล้วก็น้ำหนักนะคะเวลาเขาคิดเงินเขาจะได้คิดตามเอ่อที่ เอ่อสัญลักษณ์นี้บ่งบอกกันนะคะ แล้วก็ เจ๊ตุ๋ยมีอีก อันหนึ่งที่จะมานำเสนอก็คือชุดนี้นะคะ อันนี้เป็นจดหมายที่ส่งไป กัวลาลัมเปอร์นะคะ กัวลาลัมเปอร์จากกรุงเทพไปกัวลาลัมเปอร์นี่ใช้เวลา สามวันค่ะ โดย การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ สามวัน ท่านผู้ชมเห็นความแตกต่างของสแตมป์สองแถวนี้ไหมคะสแตมป์ด้านบนสุดนี่จะแถวบนนี้จะ เอ่อเขียนว่าไทยสยาม ข้างล่างนี้จะเขียนว่าไทยแลนด์นะคะสแตมป์ที่เก่านะคะหายาก อันนี้ยายตุ๋ยก็เอามาให้ชมเป็น เอ่อ ให้ชมนะคะเพราะว่า คนรุ่นหลังนี้อาจจะ หาดูยากมากแล้วค่ะสแตมป์ชุดเก่าๆอย่างนี้นะคะ ไทยสยามเมื่อก่อนเราเรียกสยามนะคะตอนนี้เราเรียกไทยแลนด์เปลี่ยนเป็นไทยแลนด์แล้วค่ะ ก็นี่เลยค่ะคือของที่ยายตุ๋ยสะสมเอาไว้ ก็คืออยากจะเอามานำเสนอให้ ให้ได้ชมกันนะคะ อันนี้สแตมป์สแตมป์ที่ เก่านะคะดูสแตมป์นี้เป็นสแตมป์ที่ บรมราชาภิเษกนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ดวงนี้ค่ะสีฟ้า นี่แหละค่ะ ก็ถ้าเกิด มีใครสนใจอยากจะดูสแตมป์ของต่างประเทศก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าอยากจะชมสแตมป์ประเทศไหนยายตุ๋ยมีอีกเยอะแยะค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ชม กันไปอีกยาวๆค่ะ สวัสดีค่ะ